สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝันกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้จะความฝันที่เกี่ยวข้องกับเทวดา นางฟ้า เทพบุตร เทพธิดานะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเลขเด็ดเลขมงคลเลขเสี่ยงโชคมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วรับฟังกันได้เลยนะครับ ใครก็ตามที่ฝันเห็นเทพบุตรเทพธิดา หรือว่าเทวดานางฟ้าล่องลอยอยู่บนสวงสวรรค์ ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นฝันดี บ่งบอกไว้ว่ามงคลชีวิต หรือว่าเรื่องที่เป็นมงคลเรื่องที่ดีกำลังจะเข้ามาสู่คนที่ฝันทำอะไรก็มักจะประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็มีโอกาสที่จะหายวันหายคืนสำหรับเลขเด็ดเลขมงคลเลขเสี่ยงโชคที่น่าสนใจ กรณีฝันเห็นเทพบุตรเทพธิดา เทวดานางฟ้าล่องลอยอยู่บนสวงสวรรค์ได้แก่เลข แปด เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นี่ก็คือคำทำนายความฝันเมื่อฝันเห็นเทพบุตรเทพธิดาเทวดานางฟ้าและเลขเด็ดเลขมงคลที่น่าสนใจนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ